สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมดทอยนะครับวันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับเรามีโดรนนะครับรุ่น EL Drone นะครับ EL Drone เนี่ยก็จะเป็นโดรนที่มี2กล้องนะฮะกล้องหน้าแล้วก็กล้องตรงใต้ท้องนะครับตัวนี้นะครับเหมาะมากสำหรับเวลาเราถ่ายข้างหน้าก็ได้หรือจะถ่ายเป็นพื้นดินก็ได้นะครับตัวนี้นะครับพับขาได้แล้วก็มี2เสานะครับบินได้ไกลด้วยนะครับมีปุ่มบินกลับบ้านได้เองนะครับถ่ายทั้งคลิปก็ได้วิดีโอก็ได้นะครับเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะนี่แล้วก็พับแบบนี้ได้เลยปุ๊บ ว้าวแบบนี้ครับ พกพาง่ายมากครับจะไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมชอบมากตรงแสงสว่างเขาตรงนี้มันทำให้เราบินง่ายครับแสงสีแดงเนี่ยหมายถึงตูดแล้วก็แสงสีฟ้าเนี่ยหมายถึงข้างหน้านะครับเวลาบินเนี่ยส่วนใหญ่โดรนที่บินแล้วตกเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าบินยากนะเพราะว่าเขาหลงทิศบินแล้วไม่รู้อันไหนหัวไหนตูดเพราะเวลามันอยู่บนฟ้านี่เราไม่รู้ไงดังนั้นเนี่ยเราต้องดูสีสัญลักษณ์ตรงไฟเนี่ยสำคัญมากที่สุดนะครับซีเรียสที่สุดเลยนะฮะก็ยังเน้นนะฮะสีแดงเป็นตูดสีฟ้าคือด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับ โอเคก็ราคาประหยัดครับไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองครับเพื่อไม่ให้เป็นการพูดมากนะครับเดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่าครับจะเป็นยังไงกันบ้างครับผม let's go ส่วนสีนะครับมีให้เลือกทั้งหมด2สีนะครับ มีสีดำสปอตนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็สีขาววัยรุ่นนะฮะแนวหรูหราหน่อยนะครับทั้ง2แบบนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะส่วนใหญ่ก็จะเลือกสีดำสปอตนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการบินเลยนะครับลำนี้นะครับเขามีปุ่มบินขึ้น auto ด้วยนะครับเราก็กดปุ่มบินขึ้น auto ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ โอ้ สบายเลยนะฮะ ดูครับเห็นไหมฮะ บินง่ายครับ เนี่ยให้ดูเลยนะครับปล่อยมือนะฮะเห็นไหม อยู่นิ่งๆเลยนะครับบินง่ายครับไม่ปลิวหายไปไหนนะฮะเนี่ยสบายเลย มานี่ก่อน <laughs> โอเคครับก็จัดว่าเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับโดรนลำนี้นะครับมี2กล้องนะครับ ดูภาพสดๆผ่านมือถือได้นะครับเอามือถือมาหนีบตรงรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีปุ่มบินกลับบ้านได้เองนะครับเป็นแบตลิโพอุปกรณ์ครบชุดพร้อมเล่นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนเกียร์ได้ตีลังกาได้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ราคาไม่แพงหรือจะสำหรับคนที่บินเก่งแล้วก็ได้แต่ไม่อยากได้โดรนที่มันราคาแพงเกินไปนะครับอยากได้โดรนที่มันราคาแบบคว้าได้นะครับไม่แพงเกินซื้อฝากกันได้ซื้อให้กันได้หรือจะซื้อไว้เล่นเองก็มีความสุขครับสนุกสนานนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับกับร้านตุ้ยแมดทอยครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยและ EL Drone นะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวกันอีกแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด